คิตตี้โพสต์รูปภาพมือน้อยๆของลูกสาวประคองพ่อเอสหลังอาการยังวิกฤต เรียกได้ว่ายังคงเป็นข่าวที่คนช่วยกันส่งใจอย่างต่อเนื่องหลังพระเอกดัง เอส กันตพงศ์บำรุงรัก วูบหมดสติกลางงานดีเบตเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม หกสิบหก จนตอนนี้ก็ยังไม่ได้สติ โดยมีครอบครัวภรรยาและลูกไปเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด ท่ามกลางความเป็นห่วงของเพื่อนร่วมวงการบันเทิงและแฟนคลับอย่างมากมาย ซึ่งทางด้านคิตตี้ภรรยาเอสกันตพงศ์เผยภาพบีบหัวใจอุ้มลูกสาวน้องวาเลนติน่า เฝ้าคุณพ่อข้างเตียงไม่ห่างพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า Always by your side ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่หลายๆคนเห็นแล้วแทบกลั้นน้ำตาไม่ได้เลยทีเดียว ล่าสุดทางด้านคิตตี้ได้ออกมาโพสต์รูปภาพมือน้อยๆจับพ่อเอสไว้ ซึ่งเป็นมือของน้องวาเลนติน่า ที่จับคุณพ่อไว้พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า Holding your hand every day We are all by your side and you can walk this together with us ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า จับมือกันทุกวัน เราทุกคนอยู่เคียงข้างคุณและเราจะเดินไปด้วยกัน